สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกบไมโครฟาดแรงถามป้าแจ๋วทำไมยังไม่เห็นปัญหาผู้นำไร้ศักยภาพอัดพวกเป่านกหวีด กรณีที่ป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์ผู้จัดและผู้กำกับละครแห่งค่ายถนัดละครออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากทราบข่าวรัฐบาลสั่งล็อกกรุงเทพปริมณฑลและสี่จังหวัดภาคใต้จนต้องยกเลิกกองถ่ายละครกระทันหันหลังหยุดไปนานกว่าสองเดือนพร้อมเผยอีกว่าทุกอย่างเป็นไปตามสังหรณ์ที่มีไม่อยากโกรธไม่อยากโวยวายไม่อยากโทษใครถ้าจะโทษก็ต้องโทษเจ้าไวรัสโควิดตัวร้ายที่มาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่เราที่ต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวแต่ทุกคนในประเทศนี้ในโลกนี้ต้องทุกข์ร่วมกันซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนไกรภพ จันทร์ดีหรือกบไมโครอดีตสมาชิกวงไมโครและมือกีตาร์ชื่อดังได้แสดงความคิดเห็นถึงป้าแจ๋วต่อกรณีดังกล่าวระบุว่าพี่แจ๋วครับโควิดเป็นต้นเหตุที่ทุกประเทศเจอก็จริงแต่ปัญหาของผู้นำประเทศนั้นต่างหากที่จะช่วยจัดการผ่อนหนักเป็นเบาและพาประชาชนของตนเองฝ่าฟันมหันตภัยนี้ได้นี่ไม่ใช่โรคที่เราซื้อยากินเองได้เหมือนกับไทลีนอลมันต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ก้าวนำปัญหาไม่ใช่เฟอฟ้าเดินตามก้นโควิดที่มันก้าวไปแตกตัวไปกลายพันธุ์ไปเรื่อยแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้พี่รู้ไหมว่าช้าไปหนึ่งก้าวคนจะตายกี่คนกู้อีกกี่แสนล้านยังมีอำนาจเต็มที่ยิ่งรู้เลยว่าผู้นำมือไม่ถึงแล้วยังทะลึ่งไม่พิจารณาไขก๊อกตัวเองผิดไม่ยอมรับโทษแต่ประชาชนผู้คนก็ตายทุกวันทั้งจากไวรัสและฆ่าตัวตายยังจะมาครื้นเครงนะจ๊ะออกทีวีอีกไม่เห็นหรือครับพี่แจ๋วพี่ไม่โทษใครก็ไม่เป็นไรแต่ผมโทษพวกพี่พวกคนที่ไปเป่านกหวีดเอานายกไร้ศักยภาพเข้ามาที่แรกก็ทำเป็นปากเก่งบอกบริหารบ้านเมืองง่ายนิดเดียวพอเจอโควิดเข้าไปแก้ซ้ายขวาระเบิดแก้ขวาซ้ายฆ่าตัวตายไม่ก็นอนรอความช่วยเหลือจนสิ้นใจตายคาบ้านต่อหน้าครอบครัวสภาพแบบนี้พี่จะบอกว่าก้มหน้ารับกรรมกันไปตามปกติเพราะโควิดมันมาหรือเพราะคนแก้ปัญหามันห่วยแตกครับพี่อ้อแล้วที่ประเทศอื่นเขาฉีดกันไปเยอะแต่กลับมาระบาดเพราะเชื้อกลายพันธุ์มันสู้ยาวัคซีนตัวที่ยังดียังลดประสิทธิภาพแล้ววัคซีนที่สั่งมาล็อตใหญ่นั่นแค่เชื้อพื้นฐานยังได้แค่พอกันตายเจอสายพันธุ์เดลต้าผสมแอฟริกาเข้าไปพี่รอฟังผลการวิจัยได้เลยว่าสรรพคุณมันจะเหลือถึงสามสลึงหรือเปล่าพี่แจ๋วครับอดีตนกหวีดหลายคนตาสว่างไปแล้วแต่พี่ยังมองไม่เห็นสักทีพี่เป็นอะไรครับผมอยากรู้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ